ไม่เป็นมันก็ไป
นี่
งั้นถ้าเหวี่ยงไม่เป็นก็ไปด้วยเลยแหละ
อ่ะ
เวลาเหวี่ยงเราจะหันมานี่หน่อยใช่ไหมแล้วก็เหวี่ยงไปตัวเราไม่ไปนอกเราก็ปล่อยแหไป
ครับ อ๋อ
เหวี่ยงแบบเหวี่ยงให้มันไปอ่ะเราก็ปล่อยแหไปเราจะ
แบงค์นี่มันพัดอะไรวะ
ตัวเราจะไป
อ๋อ
ต้องตักให้มัน ระวัง มันมีจอบมันมี
ครับ
กำแค่นี้
คือต้องจับหัวใช่ไหมครับหรือต้องปล่อยไปทั้งหมด
นั่นแหละนั่นแหละจับมัน เวลาเหวี่ยงไปก็ปล่อยหมด ไม่งั้นตัวเราก็ไปด้วย
ปล่อยไปหมดมืออย่างเงี้ยเลยเหรอคะ
แล้วต้องไปงมใช่ไหม
ปล่อยไปเลย เดี๋ยวให้น้องมันงมให้
เออ
ลำบากน้องเลย
เออ
โอ้ยงมไม่ถึงหรอก
<laughs>
แต่เขาเหวี่ยงไม่ไกลหรอก
ยังไม่ไปแล้ว
ต้องเลี่ยงเบ็ดหน่อยนะนู่นเลยไป
ต้องไปนู่นอ่ะ
ตรงมุมนู่นเลย
นู่นอะไปนู่น
นี่พอประมาณไหม
ต่อไป ไม่ยากการ
อย่างนี้เลยเหรออันนี้มันตัวมันจะไปด้วยป่ะเนี่ย
อันนี้เราก็จะจับอย่างนี้ใช่ไหมจับให้มัน อย่างเงี้ย
มันยาวไปป้าแบงค์
ได้
ยาวไป สรุปยังไม่แผ่เลยมันโยน กำเนี้ยเลย
นะถ้าให้ดูกระเทียม
อุ้ย
เหมือนไม่ได้หรอก
ตรงนู้นนี่ค่ะเขาเป็นแห้ง ตรงนั้นไม่มีใบไม้
ไม่เป็นไรก็เราชักเป้า มีขึ้นไหน
เนี่ยเหรอ
ไม่ต้องขึ้นใหญ่เอาแค่นี้
ไม่ต้องขึ้น เอาแค่นี้
แล้วก็อันนี้ก็จับมา
อ๋อคือมันเปิด
อุ้ยมันเกี่ยวของ
ให้มันเปิดตรงนี้ ให้มันเปิดตรงนี้ แล้วเราก็จับมา แล้วอันนี้ก็ทำ ไม่ได้ แล้วเรา ก็จับมา
อย่างนี้ครับแล้วก็
แล้วก็ไปเหยียบ
อุ้ยมันพันกันแล้วอ่ะป้า
ตรงนี้จับให้มันแบบไม่ให้พัน
ให้มันเต็ม
ให้มันเป็น ลองมันเหวี่ยง
เอาไปไปไปอ่ะ
นู่นเลยตรงต้นไม้ตรงกระดานนั่นน่ะ
เวลาจะเหวี่ยงก็ หันข้างนี้แล้วก็เหวี่ยง
คือแบบ
ถอดรองเท้าเว้ย
ทำนี้
เอาเลยเอาเลย
เอียงมันหน่อย
เดี๋ยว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 
เอียงหน่อยแล้วก็เหวี่ยงกลับเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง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 
เดี๋ยวนาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก้าช็อตเก้าช็อตเก้าช็อต
เดี๋ยวนี้
มันจะติดแห่นี่มันไม่เหมือนไอ้นี่
ดิมอย่าบังหัวบัง
เอาแบงค์เอายังเอายังมึงหนึ่งสองเอา
อย่ารวบแถบโน้นหมดเลย เอาเลยแรงๆเลย
เอาเลย
มันกลัวไปอ่ะ
เออ
ทำอย่างนี้แต่แล้วปล่อยไปเลย
ไอ้มึงจะเอา
ปล่อยมือติดตัวไม่ต้องไปเอ้ยเป็น
นะ
จะรู้ไหมเนี่ย
ดีมลงไปเอา
เป็นนี่นา
ไปดึงขึ้นมา
เอาไม้เกี่ยวอีกแล้ว
จะไปลงได้ยังไง
มันไม่ลึกแค่นี้รองเท้าออกแล้วก็ดึงขึ้นมา
สงสารน้องเขาว่าต้องลงไปอีก
เอาอะไรเขี่ยวก็ได้นั่นหยิบ
นี่
นั่นไงมันติดยาอยู่ดิ
มาเฮ้ยมันไม่อยู่ลึก
นั่นไงติดยาอยู่นั่นน่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวลง
ว้าย ลงไปแล้ว
ไม่เดี๋ยว
ทำอะไร
คันเบ็ดไงเกี่ยวเลย
มึงทำอะไรเนี่ย
เข้าใจไหมมันเป็น first อะ
ว่านเป็น
มันคือครั้งแรกนะ
ว่านเป็น
ใช่ใช่นี่ถือว่าว่านเป็นถ้าว่านไม่เป็นคือมันไม่บานเลย มันจุ่มลงไปเลยอ่ะ
มันอยู่ต้นหูกวางไงมันติด ไม่ใช่
เห็นไหมป้ามันก็จะกระจายนะ
จะไกล
มันเปิดให้กับบุญและข้างหน้า